สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้แน่นอนครับก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับเราเจอกันที่ฟอร์ดพระประแดงก็ต้องมีรถหล่อๆรีวิวให้ชมกันนะครับ วันนี้นี่ข้างหลังเลยนะครับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak ครับ เห็นรูปแบบกันไปแล้วใช่ไหมนะครับ วันนี้ใครสายออฟโรดห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ คลิปนี้ต้องบอกก่อนเลยดุดันแบบไม่เกรงใจใครจริงๆนะครับ แต่ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ท่านใดเจอก๊อฟเป็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟโปรโมชั่น Ford ในวิดีโอนะครับ มีลงแทบทุกวันนะครับ ก็ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับ ส่วนท่านใดสนใจรถรุ่นไหนนะครับ เข้าไปที่ playlist ได้เลยนะครับ Cab กับตอนเดียวอยู่ด้วยกัน 4 ประตูอยู่ด้วยกันนะครับเอเวอเรสต์อยู่ด้วยกันนะฮะแล้วก็มีข้อมูลการใช้รถอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ก็ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแต่อย่าลืมนะครับสำคัญเลยห้ามลืมเปิดกระดิ่งนะครับ เราจะได้เจอกันนะครับ แทบทุกวันนะครับ เวลา 4 โมงเย็นนะครับอ่ะ เกริ่นกันมาพอสมควรนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปชมพระเอกของวันนี้กันครับ วันนี้นะครับรถที่เรานำมารีวิวนะครับเป็น Next Gen นะครับ Ford Ranger Wildtrak ครับ ตัวนี้เป็นตัว Single Turbo นะครับ ก็เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ เหมือนที่ก็บอกนะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ Single Turbo ตัวนี้ก็ 170 แรงม้านะครับ แรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายถ้าเป็นตัว standard 164,000 บาทนะครับ สีขาวมุก สีส้ม สีเหลืองบวกเพิ่ม 10,000 บาทนะครับ คันนี้พิเศษไปกว่านั้นคือคันนี้มีแพ็กเกจนะครับ จะเป็นรถที่อีกหนึ่งรุ่นที่เป็น Limited Edition แล้วนะครับ เพราะไม่มีผลิตแล้วเนาะ ก็แพ็กเกจก็บวกเพิ่ม 50,000 บาทนะครับ เดี๋ยวพาไปชม ราคาสุทธิวันนี้ 1,114,000 บาท ไม่รวมตกแต่งนะครับ อันนี้เราพูดกันถึงราคารถ ส่วนเรื่องตกแต่งเรื่องของโปรโมชั่นโทรมาได้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยววันนี้พาไปชมครับ ออฟโรดมา ทั้งยกนะครับ ทั้งแต่งแบบลุยแบบจัดเต็มนะครับอ่ะเรามาดูจากด้านหน้าก่อนนะครับ รถวันนี้ที่เรามารีวิวเป็นรถสีเทานะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีนะครับที่ขายดีมากๆเลยนะครับ แน่นอนครับวันนี้ตกแต่งสไตล์ออฟโรดนะครับ มาเริ่มจากชิ้นแรกนะครับ ตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้านะครับคันนี้เปลี่ยนเป็นกระจังหน้า FORD นะครับ กระจังหน้า Ford เนาะ ตัวกรอบนะครับ ตัวรังผึ้งตัวหนังสือคันนี้เลือกเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ไฟนะครับนี่ไฟ LED นะครับ 3 จุดนะครับ ตอนนี้สามารถเลือกสีได้แล้วนะ ว่าจะเอาส้มหรือเอาขาวนะครับ ตอนนี้ของกลับมามีให้เลือกหมดทุกสีแล้วนะครับ ท่านใดชอบสีไหนก็แจ้งได้เลยนะครับ ไฟเนี่ยเราจะเลือกต่อก็ได้นะครับ ไม่ต่อก็ได้นะ ก็แล้วแต่เราชอบ ตัวหนังสือนะครับ FORD นะครับ หรือตัว Ford เนี่ยนะครับ เราสามารถเลือกได้นะ จะทำเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ แบบ ตัว F เป็นสีแดงนะครับตัวอะไรยังไงแจ้งได้นะครับเป็น F แดง O แดง R แดง D แดงเป็นคำว่า Ford เป็นสีแดงทั้งหมดหรือถ้าเป็น3มิติก็ได้นะครับเป็นดำนะครับขอบแดงขอบขาวหรืออะไรยังไงก็ชอบแบบไหนก็สามารถแจ้งได้นะฮะ ก็เถิบมาดูที่ตัวรถกันบ้างนะครับไฟหน้านะครับรุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับ ก็เถิบมาที่ตัวกันชนนะครับคันนี้ใส่กันชนหน้าเหล็กครับเป็นของ Hamer เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ คันนี้ก็เหล็กเลยนะครับแต่งเหล็กทั้งคันก็นี่ให้ดูนะครับ กันชนหน้าเหล็กตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าอยากใส่วินนะครับ ไปเลยได้ไหมใส่ได้หรือจะไปใส่ในอนาคตก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นกันชนหน้าที่มีขนาดใหญ่และรองรับสำหรับใส่วินมาแล้วนะครับนี่ก็ดูได้เลยนะครับพื้นที่เนี่ยเรามีพื้นที่พอเห็นไหมนะครับเราสามารถที่จะใส่วินลากได้ตอนนี้วินก็มีนะครับหลากหลายยี่ห้อหลากหลาย แบรนด์นะครับก็ ลองดูนะครับของ Hamer เองก็มีวินเป็นของตัวเองนะครับท่านใดชอบก็สามารถต่อได้เห็นไหมครับเนี่ยตรง กล่องตรงอะไรเนี่ยนะครับเรามีรองรับไว้หมดอยู่แล้วนะครับนี่สำหรับ ตัว กันชนหน้านะครับเรามาดูที่ตัวไฟตัดหมอกนะครับมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเป็น LED นะครับแต่ตัวกันชนตัวเนี้ยนะครับก็จะมีเรื่องของสเต็ปไฟเลี้ยวเข้าไปด้วยนะครับจะมีอีกดวงหนึ่งก็เป็นไฟเลี้ยวเดี๋ยวก็เปิดให้ดูดีกว่า นะครับ ไหนๆพาลูกค้ามาดูแล้ววันนี้ก็เต็มสูบหน่อยนะครับ ฮึบ นี่ เห็นไหมตอนเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับหรือเปิดไฟขอทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวชุดพวกไฟเนี่ยนะครับจะมากับกันชนอยู่แล้วนะฮะลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับห่วงโอเมก้าสีแดงมีมาอยู่แล้วนะครับท่านใดต้องการเป็นสีอื่นสามารถแจ้งได้นะครับแต่เดิมมีสีนี้มานะครับ เรามาดูเรื่องของระบบตัวรถกันบ้างนะครับแน่นอนครับมีแพ็กเกจเนาะก็ต้องมีกล้อง360องศานะครับตัวกระจังหน้านะครับก็นี่เลยมีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับกล้องหน้านะครับก็จะมีตัวล้างกล้องนะครับการทำงานก็ฉีดน้ำฉีดกระจกครับขอทำงานพร้อมกันเนาะก็มีที่กระจังหน้า โลโก้หลังนะครับแล้วก็กระจกมองข้าง2ฝั่งก็รอบคัน360องศาเลยนะครับมาดูตัวระบบไฟหน้านะครับไฟหน้า Ford เนี่ยนะครับเปิดปิดอัตโนมัติทุกรุ่น นะครับแต่คันนี้เพิ่มแพ็กเกจ เพิ่มแพ็กเกจดียังไง มีเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ หรือตัว auto high beam นั่นเอง วิ่งไปในที่มืดๆเนี่ยนะครับ ไม่มีไฟทาง ไม่มีรถสวน ไม่มีรถอยู่ข้างหน้า เขาเปิดไฟสูงเองด้วยนะครับ แล้วถ้าเจอไฟถนนเจอรถคันข้างหน้าเดี๋ยวเขา drop เหลือไฟต่ำเองนะครับ พูดง่ายๆสตาร์ทรถขับอย่างเดียวเลยแถวนี้นะครับ สะดวกสบายมากๆ ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับ อยู่แล้วเป็นมาตรฐานนะครับสำหรับตัว Wildtrak นะฮะ ระบบด้านหน้านะครับ ก็จะมีระบบรักษาเลนนะครับ หรือ lane keeping นะครับ มีสั่นเตือนแล้วก็เลือกตั้งดึงกลับก็ได้นะครับหรือจะสั่นก่อนแล้วค่อยดึงก็ได้นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ใส่กันชนใช้งานได้ไหมก๊อฟใช้งานได้ทุกอย่างปกติเลยครับ เห็นไหมนี่ตอนเราใส่กันชนไปแล้วนะครับ เพราะว่า Wildtrak เนี่ยมีระบบเตือนกันชนด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ตรวจจับคนเดินด้วยเห็นไหมครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดนะครับ ก็โดนยกมาใส่กันชนตัวนี้ แต่ถ้าท่านใดบอกว่าเฮ้ยก๊อฟพี่ออก Stormtrak ล่ะ มันจะพอไหมเพราะมันมีด้านข้างนะครับ ของ Hamer เขาทำรอไว้หมดแล้วครับพี่นะครับ ใส่ได้เลย และถ้าเกิดว่าพี่ไปใส่รถในรุ่นที่มันไม่มีเซ็นเซอร์ล่ะก๊อฟมันก็จะเป็นจุกยางอย่างนี้หมดเลยนะ นี่เขาจะมีอย่างนี้มาให้นะครับ ถ้ามีเซ็นเซอร์เราก็จุกยางออกแล้วก็ใส่เซ็นเซอร์เข้าไปนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็จะเป็นจุกยางกันอย่างนี้ให้นะครับ ก็รองรับมาเรียบร้อยเลยนะฮะนี่ นะดูดันนะครับคันนี้ยกนะเดี๋ยวพาไปดูอ่ะเรามาดูนะครับ มิติเนาะตอนเราใส่ นะครับ ตัวเหล็กนะครับ ชุดเหล็กด้านหน้านะครับ ตัวเนี้ยมันจะดูเหมือนว่ารถมันสูงขึ้นเห็นไหมอ่ะก็ให้ดูมุมจากมุมนี้นะครับแล้วอันนี้โดนยกด้วย แต่คันนี้ไม่ได้ใส่กันแข้งนะครับ แจ้งก่อนนะฮะ นี่ก็ให้ดูนะว่ามิติเป็นอย่างนี้ เป็นไง สุดยอดไหม เท่สุดๆนะครับ เรามาดูกันที่ด้านข้างนะครับคันนี้นะครับใส่คิ้วล้อนะครับ อันนี้เป็นขนาดใหญ่สุดเลยนะครับ ก็อยู่กับ เป็นเกือบ9 นิ้วอะนะครับ คิ้วล้อทรงตัวนี้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากจริงๆนะฮะเห็นไหม นะครับ ดูตัวนี้นะครับคิ้วล้อลายนี้ยังเดินซิลิโคนอยู่นะครับ เก็บงานนะครับ แล้วมันจะเป็นรูปเหมือนรูปเฟือง เนาะนะครับ ให้มันดูแบบดูออฟโรดดูดุดันมากนะครับเรามาดูเรื่องของช่วงล่าง นะครับ โช้คเนี่ยเป็น monotube นะครับดิสเบรกนะครับเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ก็ ดิสเบรก4ล้อนะครับ มาเบรกมือไฟฟ้าเนาะ คันนี้เปลี่ยนอะไรบ้างนะครับคันนี้ยกหน้า2หลัง2นะครับ ก็อย่างแรกเลย นะครับ ยกตอนยกแล้วเนี่ย มันจะให้ตั้งศูนย์ถ่วงล้อได้นะครับ ขับแล้วไม่กินยางมันก็ต้องเปลี่ยนนี่ ปีกนก นะครับเป็นมาตรฐานจริงๆควรเปลี่ยน นะครับแต่ท่านใดบางคนบอกเฮ้ยงบพี่ยังไม่ถึงพี่อยากยกไว้ก่อนนะครับถ้าพี่ไม่ได้ใส่ล้อใหญ่ๆถามว่ามันพอได้ไหมมันก็พอได้ออมแอมแอมไปนะครับก็ยังได้แต่ว่าควรเปลี่ยนนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยเนาะตอนยกนะครับต้องเปลี่ยนลูกหมาก นี่เห็นปะ ลูกหมากกันโคลงไงดำๆแท่งๆนะครับไม่เปลี่ยนหักหมดงอหมดนะครับยังไงต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ step พื้นฐานที่ควรยกเลยนะครับนอกจากการถ้าเกิดเราใส่รองก้อนเนี่ยนะครับ ก็ควรที่จะเป็นอย่างนี้นะควรใส่ปีกนกใส่ลูกหมากนะครับงบมีเราก็ไปใส่โช้คเนาะเพื่อให้ตัวโช้คเนี่ยมันมีขนาดที่เป็นแบบพวก strut ที่มันสไลด์กระบอกได้นะครับการรองรับมันจะดีกว่านี้ เนาะก็ อันนี้เป็น step พื้นฐานไปก่อนนะครับส่วนใครจะ แต่งออกไปเลยหรือจะแต่งเพิ่มที่หลังใช้อย่างนี้ไปก่อนก็แจ้งได้นะครับเราก็ดูงบเรานะครับเราก็ แต่งไปในสิ่งที่เราชอบแล้วก็ให้มันพอดีกับงบของเราเนาะเพราะแต่งรถมันไม่จบหรอกนะครับถ้ามีงบก็เปี้ยงเดียวจบไปเลยจะได้ขับดีๆนะครับหรือว่าเราขับไปก่อนแล้วลองงบนิดนึงแล้วเราค่อยมาใส่ก็ได้นะครับบางสิ่งบางอย่างเนาะ ล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็เป็นแวมไพร์นะครับงานของ AA 20-44 นะครับ จับคู่กับยาง MT นะครับ33คูณ 12.5 R20 นะครับดูนะ ลบ24นะครับ นี่ลบ24แน่นอนครับเราไม่ต้องพูดถึงว่าเลี้ยวติดไม่ติดมันไม่ติดอยู่แล้วนะเพราะข้างหน้ามันก็โล่งขนาดนี้แล้วนะครับยาง MT นะครับก็เหมาะกับการลุยนะครับดูดอกยางนะครับสไตล์ออฟโรดเลยโหดๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดเคยขับอยู่แล้วไม่เป็นไร ถ้าไม่เคยขับนะครับ ยาง MT เนี่ยวิ่งบนถนนได้ไหมวิ่งได้นะครับแต่ตอนท่านวิ่งเริ่มมีความเร็วประมาณ 80-90 เนี่ย สิ่งแรกที่เจอคือเสียงนะครับ แต่ไม่น่ากลัวเท่ากับน้ำตอนเจอน้ำเนี่ยนะครับบางคนแต่งอย่างนี้แต่ไม่เคยขับอ่ะไม่เคยใช้อ่ะยางอย่างนี้นะครับมันเหมาะกับลุยออฟโรดตอนท่านมาวิ่งบนถนนเจอน้ำเนี่ยยกคันเร่งกันหน่อยนะครับยิ่งเจอโค้งเนี่ยยกกันหน่อยมันหมุนกันมาเนี่ยหลายคันนะครับ เราแต่งเนี่ยไม่ใช่ว่าผมบอกว่าเฮ้ยลูกค้าแต่งแล้วเราต้องมาพูดอย่างนี้หรืออะไรนะครับคุยกับก๊อฟเนี่ยคุยตรงๆ แต่งอย่างเงี้ยประกันขาดหมดอะทั้งคันนะผมก็พูดตรงๆนะครับ ผมเชื่อได้ว่าลูกค้าไม่อยากได้คำโกหกหรอก ถูกปะแล้วคุยกันตรงๆ คุย รับได้กับเงื่อนไขรับได้กับการแต่งเราก็แต่งดีกว่าแต่งไปแล้วเราไม่รู้อะไรเลยถูกไหม เราทำเนี่ยยกอย่างเงี้ยถามว่าทำได้ไหมประกันขาดหมดแล้วครับยกอย่างเงี้ย step แรกเงี้ยทำได้พอขับได้เปลี่ยนโช้คก็ดีขึ้นโช้คก็ต้องไต่ step ขึ้นไปไม่ใช่เปลี่ยนโช้คเพื่อให้มันขับได้แต่โช้คมันแย่กว่าเดิม นะครับเพราะว่าต้องระวังตอนไม่เปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวโช้คงอหรืออะไรเงี้ยมันมีอีกหลายอย่างนะครับเรื่องของการแต่งรถเนี่ยอันนี้ผมต้องขออนุญาตเจ้าของรถนะครับที่เราคุยเราต้องพูดกันตามความเป็นจริงนะนะครับ ยางอย่างนี้ก็ได้ แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยก็พูดอย่างนั้นนะผมอยากได้แบบสไตล์นี้แต่ไม่ถึงขนาดนี้ถามว่า RT ได้ไหมได้ มันก็ soft ลงมากว่านี้หน่อยนะครับ แต่เจอก็ยังต้องกลัวอยู่ดีนะครับ ไล่ลงมาอีกก็เป็น AT ก็ได้นะครับ เพราะว่าแต่งสไตล์เนี้ยยังไงมันก็ต้อง RT ขึ้นถูกไหม AT บางคนก็ยังบอกเลยว่ามันไม่โหดพอนะครับ ก็เราลองมาคุยกันก่อนนะครับ ซื้อกับก๊อฟนะครับก๊อฟชัดเจนนะครับ อยากจะให้ท่านได้สิ่งที่ท่านชอบ แต่ท่านก็ต้องรู้ด้วยว่าในเงื่อนไขมันเป็นยังไงเนี่ยดูนะครับคันนี้ยกทั้งหน้าทั้งหลัง มา สติ๊กเกอร์เป็นไง เท่ๆเลยออกแบบเองได้นะครับ มีหลาย รูปแบบนะครับ ร่วมกันออกแบบก็ได้นะครับ มีหลายสีหลายอะไรเลยนะครับ เลือกแต่งได้ไง ลายทหารนะครับ สวยงามเลยสามารถ ใส่ชื่อใส่อะไรได้นะครับเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยนะร่วมกันออกแบบได้นะครับอ่ะเรากลับมาดูที่ตัวรถนิดนึงนะครับ สัญลักษณ์นะครับว่าตัวนี้ก็เทอร์โบนะครับ ตัวนี้ตัว T หลุดไปแล้วเดี๋ยวต้องเอามาติดให้ลูกค้าเนาะเทอร์โบก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวซิงเกิลเทอร์โบนะครับเกียร์6 speed นะครับตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อน นะฮะก็กระจกมองข้างสี เทากาไฟ นะครับไฟเลี้ยว LED นะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นกล้องนะครับมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับ เพิ่มทัศนวิสัยนะครับ ตอนที่เราจะก้าวขึ้นรถเนาะ เรามาดูกันข้างบนก่อนนะครับ พระเอกเลย นะครับ สว่างเข้าป่าไปนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ มองเห็นทุกถนนนะครับ เป็น rack นะครับที่เป็นแบบ ของ Hummer นะครับ เป็น solar roof rack นะเป็น rack วางของได้รับน้ำหนักได้นะครับราวหลังคาเนี่ยมันติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วถูกไหมสีเงินเราก็เอาตัว rack ตัวนี้พาดทับเข้าไปนะครับแน่นอนครับคุณลูกค้าเห็นถูกแล้วครับ มันคือไฟนะครับเป็น LED bar นะฮะมีตัวเปิดปิดจากในรถเดี๋ยวพาไปดูนะครับ แล้วก็นี่มีรีโมท เห็นไหม นะครับ แน่นอนอะ on นะครับ on ก็ on ครับนะครับ แต่ถ้าลูกค้าดูดีๆนะเห็นไหมมันมีไฟข้างบนข้างล่างครับ มันก็ หลาย step อะครับ เนาะ เห็นไหม นะครับ ก็ ใช้งานได้นะครับ ต่อจริงนะครับรับน้ำหนักได้จริงนะครับ ลุยได้จริงๆอะนะครับ อันนี้ให้ดูเนาะปิดก่อน <laughs> เดี๋ยวแบตหมดนะครับ คันนี้ไม่ใส่กันสาดนะครับ ฟิล์มเป็นเซรามิกนะครับ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นระบบ smart key นะครับ ก็มีกุญแจอยู่ที่ตัวสอดมือนะครับปลดล็อกรถแล้วก็เอามือ touch ล็อกรถได้เลยนะครับ สะดวกสบายและมีความปลอดภัยนะบันไดนะครับก็เป็นบันไดเหล็กของ Hummer นะครับ ตัวนี้นี่ ดูรายละเอียดของบันไดดีๆนะครับ ตรงเนี้ย นะครับ มันเป็น ผิวทรายนะครับกันลื่นนะครับตัวนี้เอามือถูเจ็บนะครับเป็นผิวทรายนะครับเดิมเนี่ยมันจะเป็นผิวเรียบๆอย่างนี้นะ รุ่นใหม่เนี่ยเขาก็แปะตัวนี้เข้าไปนะครับทับเข้ามาเป็นผิวทรายยิงทรายแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วก็นี่อีกอย่างหนึ่งก่อนจะไป นะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยรถพี่มีปัญหาไหมรถพี่ไม่ได้มีปัญหานะฟอร์ดทุกคันนะครับตรงชายบันไดพวกนี้มันยิงเป็นผิวเปลือกส้มอยู่แล้วนะครับเพราะกันรอยนะมันจะไม่ได้เรียบนะครับเราดูกัน เห็นไหม นี่ อ่ะ มาดูกันที่ด้านหลังดูมิติจากด้านหลังนิดนึงนะครับเดี๋ยวพาไปดูคันนี้ตัวท็อปทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ นี่เห็นไหม24ครับ24กำลังสวย นะครับ24กำลังดุดันอันนี้ของเดิมคืน นะครับดูเต็มรถไปหมดเลยนะฮะอ่ะ เรามาดูนะครับตัวนี้เป็น Night Fury เนาะ นะครับเป็น ทรงขายาวบางคนเรียกด้ามปืนนะครับเหมือนปืนยาว เนาะตัวนี้นะครับก็ มีไฟเบรกนะครับมีไฟถอยนะครับ ก็เหมือนที่ก็บอกคันนี้ต่อเต็มระบบอะครับ นี่ แล้วด้วยความคันนี้เป็น Wildtrak นะฮะก็ถอดของเดิมออกนะครับแล้วถอดของเดิมออกแล้วยังไงนะครับก็เอาตัวนี้มาใส่นะครับการที่จะเอาตัวนี้มาใส่มันมี2แบบนะครับ1เบิกของแท้เอาเข้ามาใส่ นะครับกับ2เอาของแต่งอย่างนี้เข้ามาใส่คุณสังเกตดีๆนะว่ามันไม่เหมือนกันมันแค่คล้าย นะครับมันแค่คล้ายมันไม่เหมือนกันนะ เห็นไหมนะฮะตัวนี้เป็นแบบแต่งนะครับ ถ้าเป็นของแท้ก็เราดูจากที่รีวิวในรถรุ่นพวก ตัวที่ไม่มี roll bar พวกสปอร์ต XLT XLS ได้นะครับสีมันจะเป็นแบบนั้นนะครับนี่สีมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ดูเนื้องานมันต่างกันไหม นะครับก็ลองคุยกันได้เพราะว่าถามว่าใช้งานได้เหมือนกันไหมใช้งานได้เหมือนกันเอาดูดิ นะครับแต่ราคาก็ต่างกันอยู่ นะครับขึ้นอยู่กับความชอบ มันได้เหยียบครับขึ้นท้ายกระบะนะฮะ ไฟท้ายนะครับเป็น LED แบบนี้นะ เป็น LED ตรงนี้ นอกนั้นยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับด้านล่างไม่มีนะลูกค้าชอบถามข้างล่างมันคืออะไรข้างล่างมันคือไม่มีอะไรเลย นะครับ อ่ะฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรง liner ติดตั้งมาแล้วนะครับด้านหลังมันเปิดไม่ได้แล้วนะครับแจ้งก่อนนะมีไฟ12โวลต์180วัตต์นะครับเป็นตัวต่อบุหรี่แล้วก็230โวลต์400วัตต์นะครับเป็นปลั๊กไฟบ้านนะฮะฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ Easy Lift มีเหล็ก Torsion Bar ให้นะครับ มีไฟเบรกดวงที่3มีกุญแจไขล็อกฝาท้ายนะครับก็กดจากตัวใต้รีโมทตัวนี้เนาะเนี่ยกดลอยลงมาแล้วก็เอาเข้าไปไขได้นะครับคันนี้นะครับใส่ตัวครอบฝาท้าย Ford นะครับเว้าโลโก้เนาะนี่กล้องนะครับใช้งานได้ตัวนี้เลือกก็ทำสีได้นะครับก็แล้วแต่ชอบเนาะ ก็แล้วแต่ชอบ กันชนท้ายเหล็กนะครับคันนี้ก็แน่นอนครับมาเต็มสเต็ปขนาดนี้แล้วก็เหมือนที่บอกครับมันคือออฟโรดแบบ full option นะครับ เซ็นเซอร์นะครับก็ย้ายมานะครับเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะครับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยนะครับพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับกันชนท้ายเหล็ก Hamer ตัวนี้มีห่วงโอเมก้ามาอยู่แล้วถ้าท่านใดต้องการต่อบอลลากต่อไปพวกปากนกแก้วต่อได้ลากได้จริงนะครับมีไฟถอยนะครับมีไฟถอยมานะครับ วันนี้สาธิตไม่ได้แต่กล้าบอกได้เต็มปากเลยว่าเปิดมานะครับไม่ค้ำ นะครับบางคนไม่รู้นะไปเจอบางเจ้าต่อไม่เป็นนะครับเปิดฝาท้ายมาติดไอ้นี่ด้วยครอบฝาท้ายมาเปิดมาเจอไอ้นี่ปุ๊บขึ้นไปนั่งปุ๊บกดค้ำแตกก็มีนะครับ อันนี้ไม่ค้ำแน่นอนเนาะ สวยๆเลยนะครับดูดันมากๆนะครับคันนี้ ด้านในนะครับก็เป็นเบาะหนังด้านหลังมีแอร์ USB Type A Type C แล้วก็230 โวลต์อ่ะสิ่งที่จะพาไปดูข้างหน้า นะครับที่เราจะพาไปดูข้างหน้าก็แผงประตูนะครับปกติเนาะเป็นหนังหมดนะครับดำได้เหลืองนะครับเติมน้ำมันก็กดปลดล็อกเดียวกับประตู เติมน้ำมันดับเครื่องนะครับเกน้ำมันมันจะได้ขึ้นเนาะเติมดีเซลได้ทุกชนิด ชุดควบคุมกระจกนะครับออโต้คู่หน้ามือเปิดนะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า8ทิศนะครับทั้งคู่เนาะ นะฮะพวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับก็เหมือนรถเก๋งเลยมันจะรองรับทุกสรีระเลยคนตัวเล็กๆผู้หญิงตัวเล็กๆขึ้นไปขับก็ได้อะ ไม่ต้องแบบเอาหน้าไปติด คอนโซลอะนะครับทำได้ตัวสูงก็ขับถอยมาได้นะครับสบายเลยทีเดียวพวงมาลัยที่สำคัญเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับน้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายมีความแม่นยำไม่กินแรงไม่กินน้ำมันเลยนะครับเป็น push start นะครับมีที่วางแก้วอยู่แล้วนะครับเหมือนที่ก็บอกไฟหน้าเป็นอัตโนมัติเปิดแค่ไฟตัดหมอกอย่างเดียวมองไม่เห็นเปิดไฟตัดหมอกอย่างเดียว นะครับนี่แล้วก็ ตัวปรับแสงนะครับปรับไฟสูงต่ำนี่นะครับเป็นตัวปรับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเปิดไฟจากในรถเนาะ นะฮะ จอ8นิ้ว นะครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับช่องเสียบ USB เก๊เป็น2ชั้นมีไฟ ambient นะครับจอกลาง12นิ้ว Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะครับรองรับโทรฉุกเฉิน1669เมื่อเกิดอุบัติเหตุแอร์อิสระแยกซ้ายขวามี Wireless Charge นะครับ USB Type A Type C เกียร์อัตโนมัติ6 สปีดเล่น manual ได้นี่ ปั๊บกด ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เหมือนที่ก็บอกเบรกมือไฟฟ้านะครับมีโหมดการขับขี่4โหมดนะครับมีเรื่องของระบบ ขับนะครับก็มีเตือนหลับในนะครับด้านข้างก็มี blind spot เห็นไหม เตือน จุดบอดเนาะก็มีมานะครับ ABS EBD ป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรกมี HLA ออกตัวทางลาดชันมี ROM ป้องกันการพลิกคว่ำมี ESP TCS นะครับเสถียรภาพการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีมี ต้องบอกเลยว่า ทุกอย่างครบนะครับสำหรับคันนี้ก็ยังไงนะครับก็ฝากรถหล่อๆนะครับแบบที่มันดุดันไม่เกรงใจใครสมกับที่เป็น นิยามของ Ford นะครับไว้อีกสักหนึ่งคันนะครับก็ยังไงฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ